นะพี่น้องประชาชนวิจารณ์บิ๊กโจ๊กได้เขาไม่ฟ้องหรอกเขาจะฟ้องเฉพาะไอ้พวกอดีตตำรวจที่ไปออกทีวีบ่อยๆอ่ะ นะที่เขาเล็งไว้ก็มีคนหนึ่งเพื่อนผมนะก็คือพี่แต้ม นะตะกี้ยังบอกเลยบอกว่าพี่แต้มเตรียมตัวรับหมายศาลน่ะนะเดี๋ยวพี่โจ๊กก็จะจัดให้สักคดีหนึ่งชอบไปออกทีวีนะ นะครับก็ว่ากันไปเขาก็จะเล่นเฉพาะพวกตำรวจประชาชนก็ไม่ฟ้องหรอกเชื่อผมเชื่อพี่โจ๊กก็ใจกว้างอย่างผมก็วิจารณ์ได้เต็มที่ไม่มีใครมาฟ้องหรอก นะเพราะอะไรเพราะเราพูดตรงไปตรงมานะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะช่วยกำชับหน่อยพี่โจ๊กผู้บริสุทธิ์ นะเวลาพูดถึงโจ๊กก็บริสุทธิ์บริสุทธิ์พยายามพูดว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์พูดตลอดแต่ไม่ใช่สารบริสุทธิ์นะนั่นมันยาไอซ์คนละอย่างกันจุกรูจุกรูเพราะนั้นฟังรายการพี่เดแล้วดูบิ๊กโจ๊กแล้วหันกลับมาดูตัวเองวันหน้าแม่งโดนไล่ออกจากราชการเนี่ยทำยังไงดูพี่โจ๊กเขาเดินน่ะถามว่าพี่โจ๊กทำไมต้องไปฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรทั่วไปหมดเพราะอะไรมันต้องดิ้นรนไม่ดิ้นรนแม่งก็ซวยหมดอนาคตอ่ะ แล้วเนี่ยก็พยายามยื่นหนังสือไปถึงเนี่ยผบ.ตร.ต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ย ซึ่งแกจะรับราชการอีกไม่นานเดี๋ยวแกจะลาออกมาแล้ว ผมได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูง นะ แหล่งข่าวระดับสูงเนี่ยใกล้ชิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าพี่ต่อศักดิ์จะลาออกแล้วไม่สิ้นเดือนนี้ก็เดือนหน้า นะแกจะลาออกแล้วแล้วแกก็จะไปทำงานใหม่เป็นตำแหน่งใหญ่ นะตำแหน่งที่ ระดับรองเลยอ่ะ นะแล้วก็ต่อไปหลังจากนั้นแล้วก็คงไม่มีใครก็ยุ่งแล้วตำแหน่งก็ใหญ่มาก นะใครจะไปแตะต้องอะไรก็จะลำบากนะอันนี้แหล่งข่าวที่ผมได้มานะ ก็คือไม่สิ้นเดือนนี้ก็เดือนหน้าออก นะครับแกคงจะไม่อยู่ถึงกันยาหรอกอันนี้ก็เล่าให้ฟังตอนนี้ก็เนี่ยตอนเนี้ยต่อศักดิ์เนี่ยหรือพี่ต่อเนี่ยแกอยู่ปุ๊บเนี่ยพี่โจ๊กแกก็วันนี้ให้คนเอาหนังสือไปถึงแกว่า ให้ช่วยเพิกถอนคำสั่งหน่อย ถ้าไม่เพิกถอนคำสั่งของกิตรัตน์ นะรักษาการผบ.ตร.เนี่ย นะ พี่โจ๊กแกก็จะฟ้องพี่ต่อศักดิ์เพราะอะไรเพราะถ้ารอบนี้ ไม่เพิกถอนคำสั่ง เดี๋ยวพอ ต่อศักดิ์ออกปุ๊บโจ๊กก็โอกาสจะได้รักษาการผบ.ตร.ก็ไม่มี กิตรัตน์ก็รักษาการไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่ากพลก็จะมีมติอะไรมาเรื่องพิทักษ์คุณธรรมนะครับเพราะนั้นก็พี่โจ๊กก็ต้องเร่งมือเอ้ยถ้าไม่ยอมเพิกถอนคำสั่งให้ผมกลับรับราชการผมก็ต้องฟ้องพี่ต่อ นะก็ทำหนังสือไปเนี่ยว่าช่วยทำเพิกถอนคำสั่ง แล้วก็มีข้อความข่มขู่ไปด้วย ว่าถ้าไม่เพิกถอนคำสั่งผมก็ต้องฟ้องพี่แนวเนี้ยพูดภาษาชาวบ้าน นะเพราะตอนนี้โจ๊กก็ขู่ทุกคนเนี่ย ใครวิพากษ์วิจารณ์เสียหายก็ฟ้องใครไม่หยุดนะก็ฟ้องนายกไม่ดำเนินการอะไรต่างๆแก้ไขปัญหาให้ผมก็ฟ้องผบ.ตร.ต่อศักดิ์ไม่เพิกถอนคำสั่งกิตรัตน์ก็ฟ้อง คือคน ที่ชื่อโจ๊กตอนนี้มันเลือดเข้าตา เลือดเข้าตาเพราะอะไรถ้าไม่ทำตอนนี้มันก็หมดโอกาสมันต้องเร่งเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน นะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันมันก็ใกล้ที่ว่าเขาจะลาออกกันแล้ว แล้วก็ต้องมีรักษา การถ้าไม่ทำตอนนี้มันก็ไปไกลเลยอันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ละคนความทุกข์ นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่แหล่งข่าวที่ผมได้มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมเชื่อว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุวิมลผบ.ตร.คนปัจจุบันที่เงียบหายหน้าหายตาไปเนี่ยไม่น่าจะเซ็นยกเลิกคำสั่ง ให้ออกจากราชการของบิ๊กโจ๊กแน่นอนเพราะแหล่งข่าวตำรวจบอกว่า นะ การให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยนะเป็นความเห็นชอบของตำรวจระดับใหญ่จำนวนมากมันเป็นการที่เขาเรียกอะไรเอาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเดิมพันเขาพูดกันขนาดนี้เลยอะ เอาศักดิ์ศรีเกียรติยศศักดิ์ศรีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเดิมพัน นะครับเพราะฉะนั้น นะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดผู้บริหารระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งผมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าพี่เดสบายใจได้เลยรับรองนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผบ.ตร.ต่อศักดิ์จะไม่มีทางเซ็น นะยกเลิกคำสั่งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาการผบ.ตร.ที่ให้บิ๊กโจ๊กราชการ 100% เขาบอกนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นแหล่งข่าวที่ผมได้มานะก็ลองดูแล้วกันว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นจริงไหม นะเพราะฉะนั้นถ้า พี่โจ๊กอยากจะยกเลิกคำสั่งก็ไปฟ้อง157ไปแจ้งปปช.จะไปทำอะไรก็ทำไปเลยแต่ว่าแหล่งข่าวที่บอกเขาบอกว่าการให้บิ๊กโจ๊กออกจากตำแหน่งเนี่ย นะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีสำหรับคนที่มีอำนาจอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะกับศักดิ์ศรีของบิ๊กโจ๊กแม่งเป็นเรื่องศักดิ์ศรีและองค์กรเลย นะครับ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบเป็นแหล่งข่าวผมนะแหล่งข่าวผมเนี่ยค่อนข้างชัวร์นะครับนะอันนี้ก็ตามนี้นะ นะครับและก็อีกคนหนึ่งครับก็คือบิ๊กอะไรวะเต่าแล้วจรูญเกียรติปานแก้ว นะเต่าเนี่ยครับนะคนนี้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เป็นคู่กัดกับบิ๊กโจ๊กวันนี้ออกมาพูดดุเดือดเลยนะครับว่าระยะเวลา ในช่วงบิ๊กโจ๊กไม่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยโอ้โหทำงานสบายไม่มีมารอะไรต่างนะครับคนนี้เขาเป็นคู่กัดกัน นะเขาเป็นคู่กัดกันนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ซัดกันเต็มหน่วยนะเหนียวนะบิ๊กโจ๊กก็ฟ้องบิ๊ก เต่าจรูญเกียรติ นะจรูญเกียรติบอกจิ๊บจ้อยไม่สนใจฟ้องมาเลยผมเอาความจริงเข้าสู้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แม่ก็หลายคู่เหลือเกินน่ะ มีทั้งต่อตายเต่าโอ้โหเยอะแยะไปหมด นะครับแล้วได้ข่าวว่ามีการบิ๊กโจ๊กไปฟ้องอะไรพลตำรวจเอกวินัยทองสองด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับแนวนั้น นะครับเพราะนั้นก็ไม่มีใครกลัวใครแล้วครับคดีหมิ่นประมาทก็ไม่ค่อยมีใครกลัวแล้ว นะเป็นคดียอมความได้หมิ่นประมาทส่วนใหญ่ก็ถ้าผิดจริงก็ศาลก็ลงโทษเสียค่าปรับอะไรไป น้อยรายที่ไปจำคุกนะครับเพราะฉะนั้นก็บิ๊กโจ๊กไปฟ้องหมิ่นประมาทคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆนะ ผู้บริหารระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็นะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น นะครับก็ว่ากันไปนะครับ นะแล้วก็วันนี้บิ๊กโจ๊กไปออกรายการ PPTV พูดถึงเรื่อง เนี่ยเขาถามเกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันออนไลน์บัญชีม้าบิ๊กโจ๊กไปเกี่ยวไหมบิ๊กโจ๊กก็ตอบนะบอกว่าลูกน้องเขาอาจจะไปเกี่ยวข้อง นะครับ นะฮะ นะ ลูกน้องเขาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าบิ๊กโจ๊กบอกไม่เกี่ยวกับเขา นะครับเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ต้องรับผิดชอบด้วยถ้าเขาจะมีความผิดฟังแล้วก็เหมือนกับว่าลูกน้องต้องซัดทอดเขาก่อน นะแล้วเขาก็บอกว่าลูกน้องคงไม่ซัดทอดเขาหรอกเพราะเขาเลี้ยงลูกน้องดีอันนี้คือคำพูดของบิ๊กโจ๊กนะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกไม่มีเส้นเงินตัวไหนที่มาจากพนันออนไลน์แล้วเข้ามาบัญชีบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบอกไม่มี นะครับมีแต่เส้นเงินในส่วนของบัญชีม้าอะไรลูกน้องเขาไม่เกี่ยวตัวเขาอันนี้คือคำชี้แจง นะของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ผมฟังส่วนเรื่องทูลเกล้านะครับ บิ๊กโจ๊กก็พูดทำนองว่านายกอย่าไปทูลเกล้าอะไรต้องคิดให้ดีนะถ้าผิดกฎหมายก็อย่านะเพราะว่าที่ผ่านมานายกก็ไปทูลเกล้าคุณพิชิตมาแล้ว สุดท้ายก็มีปัญหาจนโดนยื่นคำร้องจากสวให้ถอดถอนเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำพูดของ นะครับเป็นคำพูดของบิ๊กโจ๊กในรายการ PPTV นะครับแต่แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะลงมติว่าการให้ออกจากราชการบิ๊กโจ๊กชอบ นะแหล่งข่าวที่ผมได้มานะแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ค่อนข้าง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้เป็นตามนี้ลองไปดูบ่าย 3นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ บิ๊กโจ๊กนะครับ นะฮะ นะครับนะ มีคนบอกอย่าลืมกินเบียร์นะจุกรูว่าไม่นะครับผมไม่ทานเบียร์ไม่ทานเหล้านะกินแต่ไวน์อย่างเดียวพกมา2 ขวดฮะ นะครับเป็นไวน์ จากอิตาลีทั้ง2 ขวด นะครับ อาทิตย์ที่แล้วกินจาก ไวน์จากสเปนเพื่อนเอามาให้มาจากสเปนก็ไวน์สเปนนะครับอาทิตย์ที่แล้วชิลี นะผมก็ กินเฉพาะไวน์ต่างประเทศอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ นะครับเวลาเราดูคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยเราดูเสร็จแล้วย้อนดูตัวเองว่าวันหนึ่ง นะครับเราถูกไล่ออกจากราชการเราต้องทำอะไรยังไงบ้างก็ดูไว้หาความรู้รายการพี่เดให้ความรู้ ไม่ต้องไปอินมาก นะครับเข้าใจนะ นะครับ นะจบไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะ นะครับ มีอะไรบ้างครับ ครับ นะครับ ก็มีคนทั้งเชียร์โจ๊กมีทั้งคนเชียร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติสบายไปนะคือผมเรียนนิดนึงนะครับเวลาเรามีคดีความมาหลายคนนะ มีกองเชียร์เยอะนะแต่แพ้คดีในศาล นะครับคือคดีความต่างๆเนี่ยว่าคดีบิ๊กโจ๊กบิ๊กเต่าบิ๊กต่อหรือคดีอะไรแล้วแต่นะเขาไปสู้กันในศาล นะบางทีเรามี FC เยอะ นะมีคนชอบเราเยอะแต่เราแพ้คดีในศาลเพราะจะแพ้ชนะมันพยานหลักฐานในศาลในสำนวนไม่ได้เกี่ยวนะครับบางคนโอ้โห FC เยอะเลยมีคนเชียร์เยอะ นะไม่ได้หมายความว่าคุณชนะคดีจำไว้เลยนะเวลาศาลก็จะตัดสินให้แพ้ชนะก็ต้องไปดูพยานหลักฐานในสำนวน ไม่ใช่มาดูพยานหลักฐานใน YouTube Facebook TikTok บางคนนี่โอ้ FC เยอะเชียร์กันใหญ่เลย นะครับไม่มีผลต่อรูปคดีในศาลนะรูปคดีในศาลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ FC เกี่ยวกับพยานหลักฐานในสำนวนให้ความรู้นะ นะครับ